สวัสดีครับ ไปต่อเลยนะครับพาไปชมนะครับ สวยงามๆ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูรถบุปผาชาตินะครับ ไปเดินไปชมรถบุปผาชาตินะครับ นะครับสวยๆงามๆ นี่คือบริเวณท้องสนามหลวง อันนี้คือรถบุปผาชาตินะครับเดี๋ยวจะพาไปชมรถบุปผาชาติกัน ว่าสวยงามไหม แค่ไหน นะครับ นี่คือรถบุปผาชาติ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปจะพาเข้าไปชมด้านในอีกนะครับ พาชมด้านในนะครับ เดี๋ยวเดินรอบนอกก่อนนะครับ ดูคุณเคยเห็นว่าวไหมครับว่าวมันสวยงามขนาดไหน อลังการแค่ไหนนะครับอันนี้ว่าวนะครับ เนี่ยว่าว สูงสุดเป็นสายลงมานะครับนี่คือว่าวนะครับ ว่าว นี่ว่าวนะครับเขาตักว่าวไว้ ว่าวนะครับ โอ้ยว่าวลงชาติธงชาติไทยอยู่สูงนะครับ พี่น้อง ดูรถบุปผาชาติสวยๆงามๆก่อนนะครับ เนี่ยครับสวยๆงามครับ งามมาก สวยๆงามครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามา